Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็วันนี้จะนำเอาหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่อ่านจบสักไม่เกินสัปดาห์นะครับ จะมารีวิวให้ฟังนะครับ หนังสือชื่อว่า The Psychology of Selling ขายด้วยจิตวิทยานะครับ คนเขียนก็คือคุณ Brian Tracy นะ ก็เป็นหนังสือที่ หน้าปกเรียบง่ายนะครับ แต่ว่ามีเรื่องราวมีไอเดียต่างๆเนี่ยที่น่าสนใจอยู่เยอะทีเดียวนะครับ ผมอ่านแล้วเนี่ยได้ข้อคิดมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า ข้อนะฮะ เริ่มต้นกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือความสำเร็จและความล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่สิ่งบังเอิญนะ มันคือมันเต็มไปด้วยความรู้ความพยายามนะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้มันฟลุกเว้ยมันสำเร็จหรือว่าเฮ้ยคนนี้มันโชคร้ายล้มเหลวจริงๆอาจจะไม่ได้คือแน่นอนโชคมีมีผลนะอันที่ control ไม่ได้หรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่มันเข้ามาทำให้เราสำเร็จหรือล้มเหลวว่ามีผลแน่แต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดนะครับไม่ได้ทั้งหมดยิ่งในระยะยาวเนี่ยโชคจะยิ่งมีโอกาสน้อย หมายความว่าสมมุติว่าคุณโชคดีเนี่ยคุณไม่โชคดีติดกัน ยี่สิบ ครั้งหรอกนะคนที่ทำอะไรสำเร็จติดกัน ยี่สิบ ครั้งเนี่ย โชคมีผลน้อยลงละนะครับครั้งเดียวอาจจะมีสิทธิ์เยอะนะครับ ก็ เป็นการเตือนใจเราอะนะครับ ว่าเราจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนหาค้นหาทักษะวิธีการต่างๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ ซี อี โอ ในบริษัท Fortune ห้าร้อย เนี่ยมักจะเติบโตมาจากฝ่ายขาย คือหนังสือเล่มนี้ คุณไบรอัน เทรซี่ผู้เขียนเนี่ยเขาเน้นเรื่องการขายเนาะใช้จิตวิทยายังไงนะครับเขาก็จะบอกว่า ฝ่ายขายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าเกิดเราขายไม่ได้นี่คือจบนะ นะครับไม่มีไม่มีต้นทุนให้ save ด้วยถ้าขายไม่ได้เนาะก็ก็จะกำไรเยอะเนี่ยมันต้องมาจากฝ่ายขาย เพราะนั้นเนี่ยหลายหลายคนเลยนะครับเติบโตมาจากฝ่ายขายนะครับ ข้อที่สามนะครับการเก่งขึ้นอีกนิดแล้วสร้างความแตกต่างอีกหน่อย นิดเดียวนะไม่ต้องเยอะมากเนี่ยทำให้ผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเออคุณต้องเก่งกว่าเดิมห้าเท่าสิบเท่านะ เปลี่ยนเปลี่ยนทักษะการพูดหน่อยเปลี่ยนทักษะการขายหน่อยเนี่ยไม่ได้ดูไม่เยอะนะแต่ว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นสามเท่าก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะครับอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ได้กำลังใจว่าเออจริงๆแล้วมันมันไม่ยากเกินความสามารถเราหรอกนะครับ ข้อสี่นะครับเราจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้เกินกว่ารายได้ที่เราคิดว่าเราจะสามารถสร้างได้ อันนี้มันเป็นเรื่องจิตวิทยานะคือถ้าเกิดคุณคิดว่าปีหนึ่งคุณขายได้ไม่เกิน สามหมื่น คุณจะขายได้แค่นั้นนะเพราะคุณคุณคุณมีกำแพงกั้นจิตใจคุณไว้แค่นั้นนะถ้าคุณคิดว่า สามแสน ไม่ได้แปลว่าคุณคิดสามร้อยล้านก็สามร้อยล้านนะแต่ว่าแม็กซิมัมอ่ะมันเท่าที่คุณคิดเพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณทำได้แค่นั้นมันก็จะทำได้แค่นั้นคุณก็จะไม่พยายามต่อนะครับ เพราะนั้นก็ก็ตั้งเป้าให้ใหญ่ไว้ก่อน อย่าเพิ่งดูถูกตัวเองนะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเราตั้งเป้าแค่ไหนเราก็จะทำได้ประมาณนั้น คือไม่พูดแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่างั้นตั้งเป้า สามพัน ล้านก็ได้ สามพัน ล้านไม่ใช่มันคือ upper limit นึกออกไหมขั้นสูงสุด สามพัน ล้านมันอาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่ว่า อย่าอย่าไปตั้งต่ำๆนะครับ เป็นการจำกัดความสามารถของตัวเอง หรือศักยภาพของตัวเองนะครับ มาถึงข้อถัดไปนะ ข้อถัดไปคือข้อที่ห้านะครับ ข้อนี้ผมเขียนสรุปไว้บอกว่าอุปสรรคในการเพิ่มศักยภาพตัวเราเองคือความกลัวและความสงสัยในตัวเองนะครับ คือถ้าเกิดเรากลัวนะทำไม่ได้ทำไม่ได้ หรือสงสัยคนอย่างเราจะทำได้หรือเปล่า เราก็จะพัฒนาศักยภาพเรายาก เพราะว่าเราแม้กระทั่งตัวเรายังไม่เชื่อตัวเราเองเลย เพราะฉะนั้นก็ลดลดลงนะมันจะบอกให้ความกลัวเป็นศูนย์ ความสงสัยเป็นศูนย์ก็คงยากอะ่ะลดลงนะครับ ก็ก็จะทำให้อุปสรรควันนี้มันน้อยลง ก็แปลว่าศักยภาพเราก็จะเพิ่มขึ้นได้ง่าย เพราะว่าเราก็จะกล้าทำนู่นทำนี่ เรียนนู่นเรียนนี่เพื่อเพิ่มศักยภาพเรานะครับ ข้อหกนะครับ อยากประสบผลสำเร็จเนี่ยให้เลือกถ้อยคำที่เราพูดกับตัวเองให้ดีคำพูดกับตัวเราเองเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวกำหนดนะ เช่นเราบอกว่าเออคนอย่างเราขายไม่ได้หรอกแต่พูดแบบนี้พูดกับเราบ่อยๆ มันเป็นการสะกดจิตเราเนาะ ทำให้จิตใต้สำนึกรู้ว่าเราขายไม่ได้ แล้วจริงมันก็ขายไม่ได้อะเพราะว่าก็ตัวเองไม่เชื่อตัวเอง เพราะนั้นเลือกคำพูดดีๆครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ย คุณไบรอันเทรซี่พูดตลอดนะครับ บอกว่าพูดกับตัวเองฉันขายเก่ง ฉันขายเก่ง ฉันขายเก่ง บางคนบอกเพ้อเจ้อเปล่าแหมพูดแค่นี้ขายดีเลยเหรอ ไม่ไม่เสียหายที่จะทำนะ ผมว่ายังยังมันมันน่าจะดีกว่าเราจะพูดกับตัวเองว่าฉันขายไม่เก่งฉันขายไม่เก่งไม่รู้จะไปพูดทำไมอ่ะถูกปะพูดฉันขายเก่งเนี่ยจิตใจมันฮึกเหิมนะ แล้วถ้าเกิดมันเป็นจริงอย่างเอ่ออย่างไบรอันเทรซี่พูดก็คุ้มถูกปะแค่พูดแค่นี้ก็ขายดีละ ถ้าไม่จริงอ่ะก็เท่าเดิมไง เพราะฉะนั้นลองลองดูนะครับ ลองดูพยายามเลือกคำพูดที่มันให้กำลังใจตัวเอง ข้อเจ็ดครับ ถ้าจะขายก็อย่าไปกลัวการถูกปฏิเสธ เพราะเราถูกแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคุณคุณขายไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้ทุกคนหรอกที่เราไปขายแล้วเขาจะซื้อเราอะ บางคนเนี่ยถึงกับตั้งเป้าว่าวันนี้จะถูกปฏิเสธสิบครั้งยี่สิบครั้งสามสิบครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นการถูกปฏิเสธไม่ใช่เป็นสิ่งน่ากลัว แล้วเราไม่ได้ไปขอขอเงินใครนะ เราไปขายของเราไปแลกเปลี่ยนนะ เราไปให้เขาด้วยนะครับ ถ้าเขาปฏิเสธก็แปลว่าสิ่งที่เราให้ไม่ตอบโจทย์เขาก็ดีแล้วที่เขาไม่ซื้อเราอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวฮะ ปฏิเสธก็ปฏิเสธครับ ข้อแปดนะครับ ถ้าเรารู้สึกชอบใครเนี่ยเราจะมักจะเปิดใจรับฟังคนนั้นและซื้อสิ่งที่คนนั้นขาย ก็แปลว่าอะไรครับ ในมุมของคนขายคือทำตัวให้คนอื่นเขาชอบ คุณลองลองลองดูว่าลูกลูกค้าเขาชอบอะไรอ่ะ แต่เพียงแต่อย่าไปหลอกลวงเขาเท่านั้นเอง เท่านั้นเองนะครับทำคือถ้าเกิดคุณแบบพูดจาห้วนๆลูกค้าชอบไหมล่ะ ไม่ชอบ แล้วคุณทำแบบนั้นคุณจะขายได้ไหมไม่ได้นะครับนั้นคุณคิดว่าลูกค้าชอบอะไรชอบบริการดีเนาะชอบพูดจาดีเนาะนัดหมายตรงเวลาอะไรเงี้ยคุณคุณทำในสิ่งที่คุณคิดว่าลูกค้าคุณชอบอะนะครับ เพียงแต่แค่แค่เน้นว่าอย่าไปต้องซื่อสัตย์เขาอย่าไปหลอกลวงบางคนบอกว่าอุ้ยไปขายของไม่ดีแต่ว่าไปหลอกว่าดีลูกค้าชอบอะไรเงี้ยอันนั้นชอบระยะสั้น <laughs> ระยะยาวเขาไม่ชอบแน่เขารู้ว่าคุณหลอกเขาโกงเขาเนี่ยก็ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ เก้า นะครับ บันทึกเป้าหมายลงในจิตใต้สำนึกเราครับ เป้าหมายดังกล่าวจะกลายเป็นสิ่งที่ทรงพลัง คุณอยากขายปีละ สิบ ล้าน เขียนเลยปีละ สิบ ล้าน คุณต้องทำให้ได้ปีละ สิบ ล้าน ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าบันทึกเข้าไปเลยนะครับ แล้วคุณเชื่อว่าคุณได้นะ ก็มีโอกาสนะครับ ก็มีโอกาส ข้อ สิบ นะครับ ลูกค้าไม่ได้สนใจว่าผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไรครับ เขาสนใจว่ามันจะทำประโยชน์อะไรให้กับเขาบ้าง คือมัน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 อย่าไปเสียเวลาพูดถึงเรื่องของสเปค ให้พูดถึง benefit ก่อน มือถือเนี่ย คุณจะไปขายเนาะแทนที่คุณจะไปบอกว่ามือถือหนักกี่กรัม ขนาดเท่าไหร่ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีประเด็นอะประเด็นคือมันทำอะไรได้บ้างนะ ถ่ายรูปได้คมชัดขนาดไหน เอารูปให้เขาดูเลย หรือว่ามันมันมันแปลภาษาได้หรือมันอะไรต่างๆ ที่มันเป็น benefit อะเขาเขาซื้อเขาซื้อ benefit คือผลประโยชน์เนาะเขาซื้อผลประโยชน์นะเขาไม่ได้ซื้อตัวตัวเหล็กสี่เหลี่ยม แน่นอนขนมขนาดมันมันมันทีหลังเขาอาจจะอยากรู้ว่าเบาหนักแค่ไหนค่อยว่ากันแต่ว่าหลักๆ คือซื้อมาแล้วชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไงนะครับ หลายๆอันนะหนังสือเหมือนกันนะคุณอยากขายหนังสือเนี่ยคุณไปบอกว่าหนังสือนี้มีทั้งหมด สามร้อย หน้า มีหน้าหน้าเป็นมีหน้าสีทั้งหมด ร้อย หน้า ออกแบบโดยคนนี้ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะประโยชน์คือเนื้อหาคืออะไรแล้วอ่านแล้วชีวิตขึ้นเขาดีขึ้นยังไง เช่น อ่านแล้วเนี่ยมีความสุขมากขึ้นรวยขึ้นเอ่อเคยทะเลาะกับเพื่อนแล้วจะดีกับเพื่อนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยคือคือนั่นคือ benefit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคุณเน้นเรื่องของสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ สิบเอ็ด นะครับ ถ้าสินค้าหรือบริการเราทำให้คนซื้อได้รับการยอมรับมากขึ้น เขาจะไม่สนใจเรื่องราคา อันนี้เห็นชัดเลยนะไอ้ของที่มันเป็นลักษณะของแบรนด์ที่เป็นพรีเมียมเนี่ย ถามว่าทำไมเขาขายได้แพงๆเนาะ เพราะว่ามันมันมันทำให้คนอื่นยอมรับอะ่ะ โอ้โห เฮ้ย ขับรถคันนี้เลยวะ เจ๋งว่ะนะรถแพงๆก็ขายได้ถูกป่ะ เฮ้ยโห ใส่นาฬิกาเรือนนี้เลยเหรอ โอ้โห แบบชื่นชมเลยอ่ะ เป็นคนสำเร็จเนี่ยใส่เรือนนี้ได้ อะไรที่มันแบบเสริม status นะ ก็คนคนไม่ค่อยแคร์นะ คนไม่ค่อยต่อราคาสินค้าประเภทนั้นนะแล้วยิ่งจริง ๆ ราคามันเป็นตัวชี้นำเนี่ยว่าถ้าถ้าถ้าเอาจริงๆนะ สินค้าพรีเมียมคุณไปลดราคาเนี่ยอาจจะขายได้น้อยลงด้วยซ้ำนะ ซึ่งแปลกถูกป่ะ ปกติคนคนคิดว่าราคามันถูกเนี่ยน่าจะขายได้มากขึ้น แต่สินค้าบางอย่างเนี่ยก็ใช้ราคามันเป็นตัวนำมีไม่กี่คนที่จะซื้อสินค้าแบบนี้ได้เงี้ยมันบอกถึงสถานะทางสังคมของคนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นทำสินค้าบริการถ้าเกิดคุณอยากที่ไม่อยากจะไปแข่งเรื่องราคาเนี่ย คุณต้องทำให้คนซื้อรู้สึกว่าแบบคนอื่นเขายอมรับคนซื้อเนี่ยว่าคนซื้อเนี่ยแบบดีจังหรูจังเก่งจังอะไรเงี้ย สิบสอง นะครับ คนมักจะตัดสินใจด้วยอารมณ์แล้วเอาเหตุผลมารองรับทีหลังนะหลายคนบอกไม่ไม่เราใช้เหตุผลนะจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่จริงไม่ใช่ฮะ จริงๆ คุณใช้อารมณ์ซื้อครับ ซื้อเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็หาเหตุผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา support ว่าที่ซื้อเนี่ยมันคุ้มอย่างงู้นอย่างนี้ จริงๆอ่ะมันคุ้มตั้งแต่คุณเห็นว่าคุณชอบแล้วแหละ แล้วคุณจะหาเหตุผลว่ามันคุ้มยังไง เพราะฉะนั้นคนขายเองก็ต้องรู้นะว่าจะจัดการเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเขาได้ยังไงนะครับ สิบสาม นะครับ เวลาเรากำลังพูดเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการให้ลูกค้าฟังเนี่ยให้จินตนาการว่าลูกค้ากำลังมองเราแล้วถามว่าแล้วยังไงล่ะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะลืมครับ คือเขาต้องการ benefit ไง เช่นโอ้สินค้าตัวนี้เนี่ยนะ ดีมากเลย Import นำเข้าจากต่างประเทศ รู้แบบเนี้ย บางทีเราคิดว่ามันเจ๋งนะ แต่ลูกค้าไม่แล้วแล้วยังไงอะคือนำเข้าต่างประเทศแล้วแล้วยังไงหรอเขาเขามีมีผลประโยชน์อะไรที่มันดีขึ้นหรอ ก็คอยถามตัวเองในใจนะ ไม่ต้องไม่ต้องถามขึ้นมาดัง ๆ นะครับ ถามในใจให้มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อ สิบสี่ นะครับ หาจุดเด่นของสินค้าหรือบริการของเราที่ตอบโจทย์ลูกค้าให้เจอครับ คือจริงๆมันมีสินค้าเยอะแยะนะคู่แข่งเราทำเหมือนกับเราเนี่ยอะไรที่มันเป็นจุดเด่น หรือบริการเราในจุดเด่นคืออะไรที่มันตอบโจทย์เขาได้นะ ไม่ใช่จุดเด่นแค่ว่าจุดเด่นไม่เหมือนชาวบ้านอันนี้ไม่เหมือนใครคนอื่นเขาไม่มีแต่ว่าไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรที่แตกต่างจากคู่แข่งเลย อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับ สิบห้า นะครับ ใช้เวลาให้มากกับลูกค้าที่ใช่ครับคือถ้าลูกค้าที่ไม่ใช่เนี่ยคุณไปเสียเวลาเนี่ยเสียเวลาเปล่า เพราะนั้นคุณคุณในฐานะที่ขายของเนี่ยเราไม่ได้ขายของให้กับคนทุกคนนะเราขายของคนที่ใช่ก่อน หาคนที่ใช่ให้เจอครับ แล้วผมเชื่อว่าของที่คุณขายมันไม่ได้มีคนเดียวหรอกที่ใช่ในประเทศเนี่ยถ้าเกิดมันมีแค่คนเดียวแปลว่าคุณคิดสินค้าหรือบริการมาไม่ดีละ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เวลากับคนนั้นเยอะไอ้คนที่ไม่ใช่เสียเวลาครับอย่าไปอย่าไปพยายามตื้อเขาหรือพยายามไปให้ให้เขาซื้อครับเพราะเขา มันไม่ตอบโจทย์เขานึกออกไหมผมเขียนหนังสือเนี่ยถ้ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับเด็กจบใหม่อะแล้วผมพยายามจะไปขายคนเกษียณอะเสียเวลาเปล่าครับเพราะคนเกษียณเขาก็บอกเออเออแต่ว่าเราไม่รู้จะไปอ่านเรื่องนี้ทำไมอะวิธีการสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยคือเขาเกษียณแล้วไงเขาไม่สัมภาษณ์งานไงเห็นภาพไหมฮะ ยกตัวอย่างแบบนี้ก็จะได้จะได้เอาไป apply กับตัวเองว่าที่เรากำลังพยายามอยู่แล้วบอกไม่เห็นคนจะซื้อเลยเนี่ยเพราะว่าเราไปผิดคนหรือเปล่า ข้อ สิบหก นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเนี่ยเป็นผลมาจากการบอกต่อของใครสักคนฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเเราโฆษณาอะไรได้แหละแต่ว่าไอ้ไอ้ referral ก็คือการบอกต่อเนี่ยสำคัญมากทำสินค้าและบริการให้มันดีเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ เพราะคนเนี่ยพอเห็นสินค้าบริการเอาไปใช้แล้วรู้สึกดีเนี่ยเขาทำหน้าที่เหมือนเซลล์เราเลยนะโดยที่เขาไม่ได้เงินจากเราด้วยซ้ำถ้าคุณจะไปจ้างเซลล์เป็นร้อยเป็นพันคนนะคุณไม่มีงบจ้างหรอก แต่ถ้าเกิดคุณทำสินค้าให้มันดีคุณภาพดีเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยคนใช้เขาประทับใจเนี่ยเขาบอกพ่อแม่พี่น้องเขาเต็มไปหมดเลยเฮ้ยดีเจ้านี้ชอบดีมาก ก็ลองดูนะครับว่าทำยังไงให้เกิดการบอกต่อนะ ข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ ถ้อยคำ สิบห้าถึงยี่สิบห้า คำแรกที่เราพูดออกมาจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในบทสนทนาที่เหลือครับ คือเพราะนั้นเลือกคำพูดดีๆนะ คุณพูดไม่ดีเนี่ยมันพังนะ โดยเฉพาะคำแรกๆเนี่ยมันมันสร้างความประทับใจเลย เอาง่ายๆนะ คุณรับโทรศัพท์เวลาเซลล์มาขายอะบางคนเนี่ยคุณอยากจะคุยต่อ แต่บางคนเนี่ยฟังแล้วอยากวางเลย นั่นนั่นแหละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า คำแรกนั่นแหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับ ข้อ สิบแปด นะครับ ถ้าลูกค้าตอบตกลงที่จะพบเราตามนัดหมายของเรา แสดงว่าเราทำการขายสำเร็จแล้ว การขายครั้งนี้จะนำไปสู่การขายจริงในเวลาต่อมา คือในหนังสือเขาแนะนำครับเขาบอกไปครั้งแรกคุณจะขายเลยเนี่ยยาก ส่วนใหญ่เนี่ยไปแล้วจังหวะไม่ดีเขากำลังยุ่งเนี่ย คุณขออย่างเดียวเลย ขอนัดให้เขานัดนัดเจอเขาอีกครั้งให้ได้ ถ้าคุณนัดสำเร็จเนี่ยคุณขายได้สำเร็จแล้วนะ คือไม่ได้การันตีว่าจะซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่แต่โอกาสมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนัดเนี่ยคุณค่อยเตรียมตัวแล้วก็ไปขายจริงๆจังๆเลย ทำไมเขาไม่ขายตั้งแต่แรก เพราะว่าอย่างที่บอกไงคุณเดินไปหาเขาจังหวะที่คุณไปหาเขาอาจจะยังไม่พร้อมไงเขาจะประชุมอีกห้านาที แล้วคุณพยายามรีบๆขายตอนนั้นเขาเขาปฏิเสธแค่นั้นเองเพราะเขาเพราะเขาไม่พร้อมอ่ะ เพราะนั้นคุณยังไม่ต้องรีบขายฮะ คุณบอกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ไม่ได้ไม่ยังยุ่งอยู่ ก็เดี๋ยวนัดกันสัปดาห์หน้าวันนี้วันนี้วันนี้ ตกลงเจอกันนะ จบเลยนะครับ ถ้าทางนั้นได้นะคุณคุณแทบจะปิดการขายแล้วล่ะ สิบเก้า นะครับ อย่าคาดหวังว่าลูกค้าจะโทรกลับหาเรา คือจะมีลูกค้าหลายคนบอกไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมยุ่งอยู่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมโทรไป อย่าอย่าไปคาดหวังครับ ไม่มีใครโทรหาเราหรอกเขาเขายุ่งนะครับเขาไม่เขาไม่ได้อยากได้สินค้าถึงขนาดที่จะต้องจดเบอร์คุณแล้วก็แปะไว้ที่โน้ตทำ calendar ใน Google แล้วบอกว่าโทรกลับหาคนนี้ด้วยเขาจะได้ขายของเราไม่มีหรอกฮะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าคาดหวังครับ เราต้องโทรหา หรือเราต้องนัดเขา ข้อ ยี่สิบ นะครับ อย่าเสนอขายโดยการยืนคุยครับ เพราะไม่มีใครยืนเซ็นสัญญากับเรา สมมุติเขานัดเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเดินมาบอกอ่ะคุยเลยมีอะไรคุยเลย เขาบอกอย่าทำนะฮะ ให้เราหาโต๊ะเลยฮะนั่งตรงนั้นไหมครับ เพลินมีเอกสารหลายอย่างจะให้ดู คนยืนคุยอ่ะมันแปลว่ากำลังจะรีบไป แล้วมันจะเซ็นสัญญาพูดคุยกันลำบากแล้วเสร็จสุดท้ายเขาก็จะรำคาญเมื่อยแล้วเขาก็ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าอย่าขายตอนยืนคุยเพราะจะขายไม่ออก ยี่สิบเอ็ด นะครับ การแต่งตัวส่งผลกระทบกับการขายระวังเรื่องนี้ให้ดี เอาง่ายๆตัวคุณเองนะคุณคุณเจอคนแต่งตัวแบบ แปลกๆอ่ะคุณก็ไม่เชื่อใจแล้วถูกป่ะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนดีอะไรทุกอย่างนะแต่แบบเฮ้ยมันใช่ป่าววะนึกออกไหมคือผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องแต่งสูทผูกไทตลอดเวลานะแต่การแต่งตัวส่งผลนะครับ คุณใส่ยีนขาดขาดเสื้อขาดขาดแบบอินดี้มาเนี่ยในบางอุตสาหกรรมอาจจะพอไหวนะเพราะว่ามันเป็น norm norm ก็คือเป็นวัฒนธรรมเขาอยู่แล้วที่แต่งตัวแบบนี้แต่ส่วนใหญ่อะ ไม่ใช่แล้วปะหรือแต่งตัวสกปรกเนี่ย คือแบบโดยทั่วไปนะไม่ไม่น่าจะใช่แล้วระวังนะครับเรื่องการแต่งตัวอย่าบอกคนไม่ซีเรียสซีเรียสครับคนเห็นเนี่ย first impression เนี่ยไอ้นี่หลอกเราแน่ดูท่าทางไม่ใช่คนคนคนที่มีความรู้อะ ยี่สิบสองนะครับ คนที่ทำงานบนโต๊ะที่สะอาดเรียบร้อยเนี่ยจะมีประสิทธิภาพดีกว่าคนทำงานโต๊ะรกๆ สองถึงสาม เท่า ก็อันนี้ไม่ได้พูดถึงการการขายที่เจอหน้าลูกค้าอย่างเดียวนะ การทำงานด้วย หรือคุณมีออฟฟิศนะ คนเขาคุณนัดกันให้ลูกค้ามาเจอที่ออฟฟิศแล้วออฟฟิศคุณเละเละเทะหมดเลย ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะ ดูไม่ professional นะพยายามทำให้มันเรียบร้อย แล้วก็การทำเรียบร้อยมันไม่ใช่แค่เป็น image หรือว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดีกับ ลูกค้าเรานะ แต่มันทำให้เรามี productivity เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ข้อ ยี่สิบสาม นะครับ อย่าลังเลที่จะขอคำสั่งซื้อหรือปิดการขายบอกมีพนักงานขายหลายคนเลยฮะ ที่เวลาขายของอ่ะไม่กล้าที่จะบอกสรุปปิดการขายอ่ะ ว่าอ้าวถ้างั้นเซ็นสัญญากันไม่กล้า พูด เดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาสุดท้ายลูกค้าไปรำคาญหรือว่าไม่มีเวลาพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจังหวะคุณต้องปิดก็ต้องปิดนะครับ ยี่สิบสี่ ครับ อยากนำเสนอให้ดีในการขายต้องมีการเตรียมตัววางแผนไว้เป็นอย่างดี คืออย่ามาคิดว่าเดี๋ยวฉันพูดเก่งเดี๋ยวฉันพูดไปเรื่อยเปื่อยไอ้พูดเรื่อยเปื่อยเนี่ยซวยฮะ เพราะมันจะเรื่อยเปื่อยจริง ๆ แล้วอย่าลืมว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองครับ ลูกค้าเขาไม่ได้มีเวลาให้เราทั้งวันครับ คุณคุณเรื่อยเปื่อยไม่ไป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 มามาเนี่ยเขาไม่ซื้อหรือบางทีลูกค้าถามคำถามมาตอบไม่ได้ ไม่มีการเตรียมพร้อม ไม่รู้อ้าวไม่รู้นี่เสร็จ ลูกค้าบอกงั้นวันหลังมาใหม่ แล้วสุดท้ายเขาอาจจะยุ่งแล้วไม่เจอคุณอีกเลยก็ได้ หรือเขาอาจจะบอกไม่เอาแล้วจบนะครับ ยี่สิบห้านะครับ ให้ฟังลูกค้าพูดอย่างตั้งใจ บางคนไปขายเนี่ยพูดอย่างเดียวไม่ฟังลูกค้าก็จะพยายามบอกอะไรบางอย่างไม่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 ฟังอ่ะคือพูดเหมือนโต้อ่ะสู้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ คุณต้องฟังนะครับว่าจริง ๆ สิ่งที่เราขายเนี่ยมันไปตอบโจทย์ลูกค้ามากน้อยแค่ไหน ยี่สิบหก นะครับยิ่งลูกค้าพูดคุยหรือเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่โอกาสที่เขาจะซื้อก็จะมากขึ้นเท่านั้น อันนี้เซอร์ไพรส์นิดนึง แต่ผมเชื่อว่าการที่ลูกค้า พูดคุยเยอะเคลื่อนไหวเยอะเนี่ยแปลเขาไม่เบื่อ แปลว่าเขาสนใจที่ ที่เรากำลังนำเสนอเขาอะคนกระตือรือร้นนะคุณจะเห็นภาพ แต่ถ้าเกิดเขานั่งนิ่งๆ ตาจะหลับอยู่แล้วอันนี้ก็ชัดเจนนะคือคือโอกาสที่เขาจะไม่ซื้อคือเบื่อเมื่อไหร่จะจบสักทีนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีคนเพียง สามเปอร์เซ็นต์ที่เขียนเป้าหมายของตัวเองครับ และคนกลุ่มนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จและมีรายได้สูง ง่ายๆเลยฮะ implication หรือบทสรุปก็คือเขียนเป้าหมายครับ ถ้าอยากขายได้ดีก็เขียนเลยครับว่า ขายให้ได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ล้านบาทต่อปี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ล้านบาทต่อเดือน เขียนเลยฮะ ยี่สิบแปด อันนี้เป็นเป็นกฎเลยนะครับ จงซื่อสัตย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาความซื่อสัตย์ไว้ฮะ อะไรที่มันไม่ใช่บอกเขาไม่ใช่ฮะ อย่าไปหลอกลวง บางคนอยากขายมากนะ เอ้ยซื้อนี้แล้วรับรองเลยนะ ผมใช้ได้ สิบ ปี ปรากฏใช้ สิบ วันเจ๊งเนี่ยไม่ควรทำแล้ว ชื่อเสียงในระยะยาวเราพังหมดเลยนะ แล้วเขาจะบอกว่าอย่าไปซื้อของจากที่นี่ จากคนนี้ไม่น่าเชื่อถือรักษาความซื่อสัตย์นะครับ แล้วข้อ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ อยากประสบความสำเร็จในการขายให้เริ่มงานเร็วขึ้นอีกนิดทำงานหนักขึ้นอีกหน่อย เลิกงานช้าลงอีกเล็กน้อยฮะ มันเปลี่ยนนิดเดียวนะ ดูเหมือนกับเวลามันเพิ่มนิดเดียว แต่ไอ้นิดเดียวเนี่ย make difference make difference คือจะสร้างความแตกต่างนะครับ ก็วันนี้สำหรับคนที่อยากขายของนะ Psychology of The Psychology of Selling นะครับ ขายด้วยจิตวิทยานะครับของ Brian Tracy มีแปลไทยนะ ผมอ่านหนังสือเล่มแปลไทยนี่แหละนะครับจำได้ว่าอ่านเล่มภาษาอังกฤษไปแล้วด้วยก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ออกมาแปลไทยก็ก็หยิบมาอ่านอีกรอบหนึ่ง เป็นประโยชน์นะครับ ก็เลยนำมาฝากไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.